สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นจี้ที่แจกฟรีนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตแผ่นใหม่ คือจี้นี้นะครับทุกคน ปืนฉีดน้ำฉลามสีชมพูนะ ความสามารถของมันก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส 60% ถูกกักขังฟองสบู่และจ่ายค่าผ่านทางอีกครั้งเมื่อถูกปล่อยนะ แล้วก็อันที่2ก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกพื้นที่ของฉันโอกาส 35% ทำลายเต๋า2 turn นะ จี้นี้ถามว่ามัน เอามาเล่นกับตัวไหนดี ก็บอกได้เลยว่า เป็นจี้ฟรีที่เอามาเล่นกับโค น่าจะเหมาะสุดแล้วเนาะ ถ้าไปเล่นกับตัวอื่นน่าจะ ไม่ค่อยอันนี้เนาะ อย่าไปอะไรมากกับจี้ฟรีนะ ความสามารถมันก็ ขังฟองแล้วก็ทำลายเต๋าบอกเลย ถ้าขังฟองแล้วก็ทำลายเต๋านี้ไม่ต้องเดินอยู่ในฟองยาวๆเลย โอเค วันนี้เรามาเล่นกับโคเนาะ เป็นอีโวโคนะ อีโวโค ไม่มีตังเติมตำนานนะ <laughs> ใครที่ อยากให้ มีตำนานก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเยอะๆนะ ให้เราเปิดสร้างรายได้ได้นะ วันนี้เราจะไปเล่นแผนที่ใหม่ บอกเลยแผนที่ใหม่รู้สึกโคเล่นได้อยู่นะ เอาจริงทำไมอ๋อ ป้องกัน3ขั้นเนาะ ป้องกันง่ายด้วย แล้วก็มี ชาร์จ เขาเรียกชาร์จอะไรวะ ชาร์จของที่มันโดน นั่นแหละ ประมาณนั่นแหละ โคตรโคตรมึน มา เจอกับชิมุนนะ ชิมุนเนี่ย
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
ชิมุนเนี่ยมันมีเกล็ดน้ำแข็งด้วย มาทุกคน จริงๆความลับของโคคลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะว่า มันยังไงความลับของมันที่ไม่มีบอก เดี๋ยวผม มาบอกคร่าวๆในตอนที่เจอ กับชิมุนเลยแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
รอก่อน รอเทิร์นชิมุนทอยก่อน
12
ไปลงตรงนี้ เอ้าเมื่อกี้เดี๋ยว
ที่พิเศษ
อ๋อเรา <laughs> ไม่ได้เอาชาโล่ เราไม่มีชาโล่เนาะ ของมันค่อนข้างน้อยเนาะ
ตาฉันแล้ว
ไม่ได้ทำหมวกชาโล่มา หมวกสร้างโล่ ขอให้เว้นหน้าเป็นหมวกชาโล่ได้ไหม จะกราบงามๆ กราบพระคุณงามๆเลย เก็บน้ำแข็งมา
สร้างแลนด์มาร์ค
ลบเกล็ดน้ำแข็งตรงอันนี้เขามีการวิ่งมา โอ้ จี้แบบ อันนี้มาก ที่แบบน่ารักมากที่แบบ <laughs> อะไรจะเอ้าเขาทอยสองทำไมอะ โอ้ผู้เล่นใหม่นะน่าจะรีไอดีได้นะ ผ่านแล้วแหละนี่ เมื่อกี้อะไรอะอ๋อ ไอตีนหมีขึ้น ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะ โอเค ถ้าเราฆ่าเขาเราโจมตีเขาเขาจะอันนี้เปล่าวะ
ตาฉันแล้ว
เขาจะ <laughs> ไม่ล้มก่อนเลยเหรอไม่ล้มหนีเลยเหรอ
12
ลองดู เราจะโชว์ความลับของโคให้ดูนะครับว่ามันคืออะไรความลับของโคเนี่ย เอ้าโชว์ไม่ได้อะโชว์ตรงนี้เลย ความลับของโคนะครับทุกคนนี่เราไม่ได้สร้างโดรนนะ ไม่ได้สร้างโดรนไม่มีโดรนอะไรเลยนะ ลงตรงเกตหิมะ อ้าวไม่ออก จริงๆมันเปอร์เซ็นต์เราน้อยนะมันเลยไม่ออก จริงๆอ่ะถ้าเราลงตรงเกตหิมะนะความสามารถของอีกามันจะออกนะประมาณนี้แหละ ความสามารถของอีกามันก็ออกเนาะแต่ว่าความสามารถของอีกามันเปอร์เซ็นต์มัน ของอีโวมันไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นไง
12
มันเลยขายขี้หน้าเราไปหนึ่งที โอเคฆ่าเขาเลยแล้วกัน ตายซะ
แลนด์มาร์ค
ขังทำลายเต๋าโอ้โห ว่าไปเรามารีวิวจี้หรือมารีวิวโควะเนี่ย ดูดิออกทั้งขังออกทั้งอันนี้นะ บอกเลยว่าตายแน่นอน ไป เบิร์นมาเปิ้ล ขังอีก ตายตัดการ์ดไอ้การ์ดไม่มี โอ้ยเป็นจี้ฟรีที่ ถ้าของโคไม่ตัดน่ะหยิบจี้นี้มาเล่นได้เลยเนาะเอาจริง จี้โหดเลยอะแล้วยิ่งทำลายเต๋าติดนี่เขาบอกเลยว่าไม่ต้องเดินน่ะเอาจริงๆอยู่ในฟองอ่ะไม่ต้องเดิน อีกสักตา เจอกับแมงกะพรุน
มาดูกัน
แมงกะพรุน
จะได้เล่นก่อน เย้
เฮ้ยได้เล่นเป็นคนแรกโอ้โหอันนี้เสี่ยงนะถ้าได้เล่นเป็นคนแรกอ่ะ เสี่ยงนะ มีสิทธิ์ใต้สูง ถอยหนีๆไปก่อน
12
งานหยาบด้วย ได้ถอยคนสอง
พื้นที่พิเศษ
มีสิทธิ์แพ้สูงนะเราแพ้ตัวพวกดูดแบบนี้แหละ เรามีการดูดปะวะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ย ไม่ได้อีก
พื้นที่พิเศษ
ว่าจะเอาโดนสักหน่อยอะ ผมเชื่อว่าหอเริ่มคืนเขาจะออก
สร้างแลนด์มาร์ค
มาอยู่ที่ปลอดภัยก่อน
ตกพื้นที่พิเศษ
เราจะเพิ่งสร้างเมืองนะเดี๋ยวเขาโยนระเบิด มาตรงนี้ หลบเอ้า เด้งอีก
ตาฉันแล้ว
ไม่สร้าง
3
โอเคมาอยู่ตรง3เนี่ยแหละ ออกดีจัง ไม่สร้างเดี๋ยวเขาโยนระเบิด
แลนด์มาร์ค
โอ้มาแล้วมาแล้ว ได้เชิญด้วยหนึ่งที ยากจนนะเนี่ย
เปิดพิธีมอบรางวัล
โอ้ยเขาได้หอด้วยนี่ อ่านจะคิดได้เลย เรียบร้อย หมวกไปหนึ่งขั้น แมงกะพรุนอีก ป้องกันหมาบึ้นให้หน่อยดิ45สวย โอเคกันสาบ กันสาบออกนะไม่ออกนี่เอ้า ขังนะโอ้โหเขามีห่อเหิน เขามีอันนี้วาร์ป โอ้อย่าให้เรารอดนะ เรารอดนะเองตาย
สร้างแลนด์มาร์ค
บอกเลย เขามีขังไหมไม่มีขัง ตัดการเท่าไหร่วะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
40โอเค40เอาทะลุหมวกปะเนี่ย ไม่ทะลุ
ตาฉันแล้ว
เอาไงดี ถอยหลังไปก่อน
Double 12
ฟึบ
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาอันนี้ ล้างพื้นที่เขาก่อน ปั๊บ มา ตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิร์นมาเบิ้ล ขังอีก ติดเต่าไหมไม่ติด60ออกดีจังตัดการเรียบร้อย แตก
ยอด
เป็นไง จี้ฟรีที่เหมาะกับเล่นกับโคจริงๆนะเว้ยลองหยิบมาเล่นดูมีทั้งเต๋าแตกมีทั้งอันนี้แล้วถ้าเต๋าแตกติดนี่บอกเลยว่าไม่ต้องเดิน เอาละคลิปนี้ ผมไปแล้วนะเป็นไงจี้โหดปะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะ ดูกันเยอะๆดูวนไปเป็นกำลังใจให้ด้วยพูดคุยกันด้วย คิดเห็นยังไงอะแล้วก็ นั่นแหละแล้วก็ไปละ